หมู่กลุ่มคณะมาเป็นเจ้าของพรรคพรรคคนรวยทั้งหลายที่ท่านไปเลือกตั้งนั่นแหละ เป็นเจ้าของพรรคทั้งนั้นเลยพวกนี้เป็นไม่ได้ผิดหลักหมดนะเพราะฉะนั้นหลักที่ถูกประชาชนเท่านั้นเป็นเจ้าของพรรคได้นะ ดังนั้นพรรคสมุนบ้านประชาชนก็เป็นเจ้าของเมื่อเป็นเจ้าของก็ต้องให้เงินสนับสนุนเพื่อไปทำกิจกรรมไง เพราะฉะนั้นที่นี่กำหนดให้จ่ายคนละหกร้อยบาท จ่ายหกร้อยบาทแล้วที่นี่ก็จะจ่ายคืนจ่ายคืนมาให้นะหกพันบาทสิบเท่าจ่ายคืนมาให้หกพันบาท ดังนั้นประชาชนจะได้เงินกลับคืนมาหกพันแล้วก็เงินที่ไปทำสถาไปประกาศตัวต่อแผ่นดินตอบแทนคุณแผ่นดินเนี่ยต่อหน้าฟ้าดินที่ตั้งโต๊ะได้กลับมาสามหมื่นท่านั้นก็ก็ได้สามหมื่นหกสามหมื่นหกพันน่ะ ท่านจะได้สามหมื่นหกพันทุกคน นะแต่ทีนี้ไอ้ตรงที่ตอนหกร้อยจ่ายก่อนนะท่านไม่มีเงินไงไม่มีเงินสดที่นี่ก็แนะนำอย่างนี้ท่านไม่ต้องออกเงินสด เพียงแต่ว่าใครที่มีเงินเก็บมาออกให้ก่อนก็ได้ ผู้ที่กินเงินเก็บอยู่ในธนาคารน่ะ ปีหนึ่งจึงจะได้เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่ต้องออกให้ก่อนหกร้อยเนี่ยแค่สองเดือนนี่เองอ่ะ ท่านจะท่านจะได้ประชาชนได้หกพัน หกพันท่านแบ่งกันไอ้คนนี้คนละครึ่งคนละสามพัน ก็เท่ากับประชาชนอยู่เฉยๆเอ้ยได้สามพันบาทไม่เห็นได้ลงทุนเลยอ่ะได้สามพันบาทไอ้คนที่ออกให้ก่อนได้ไปสองพัน ได้ไปสามพันเหมือนกันแต่ได้เงินกำไรได้ไปสองพัน ไอ้ พัน เอางี้ก็ได้เพื่อให้เกิดแรงจูงใจ แต่ที่มันก็จูงใจอยู่แล้วนะ <laughs> ประชาชนเอาสัก สองพันก็ได้หกพันเอาสองพันสี่พันให้คนที่ออกไปก่อนนะเขาเกิดแรงจูงใจไง เมื่อเกิดแรงจูงใจคนที่มีเงินในแบงก์ก็จะรีบเอามาให้ประชาชน หรือไม่ก็กองทุนน่ะกองทุนไม่ว่าประกันสังคมกองทุนกปขหรือของข้าราชการเนี่ย ก็จะมาตรงนี้มาที่นี่เราได้เงินไง ภายในสองเดือนได้เงินละใครๆก็กองทุนไหนก็มาทั้งนั้นนะ นะพวกเล่นหุ้นเหมือนกันมาที่นี่เหมือนกันอ่าพวกนักลงทุนทั้งหลายก็จะมาที่นี่เหมือนกันโอ้ยมาให้ประชาชนเนี่ยเพราะนั้นประชาชนแทบไม่ต้องออกเงินเลย แค่แสดงเจตจำนงนั่นเอง เงินมันมาแล้วหกร้อยเขาจ่ายแล้วพอถึงเราสองเดือน ท่านได้เงินมา เพราะว่าเงินที่ท่านลงทุนในสิบปฏิวัติเนี่ย ปฏิวัติละหนึ่งบาทสิบปฏิวัติก็สิบบาทสิบบาทสิบปีเป็นเงินสามหมื่นหกพันร้อยอ่ะไอ้สามหมื่นหกพันร้อยเนี่ยท่านไม่ต้องจ่ายเงินสดเลยเพียงแค่ส่งไปแสดงเจตจำนงอ่ะส่งไปแสดงเจตจำนงนะอ่า คือท่าน อันดับแรก step แรกท่านต้อง ท่านต้องจ่ายเงินหกร้อยก่อนแต่ละคน ให้กับพรรคสมุทรเป็นบ้าน พรรคสมุทรเป็นบ้านนี่ก็จะเอาเงินเนี่ย เมื่อได้เงินหกร้อยไม่ได้เขาจะส่งของขวัญกลับไปให้ท่านเป็นการตอบแทนเป็นสินน้ำใจที่ท่านให้เงินสนับสนุนพรรคสมุทรเป็นบ้าน พรรคสมุทรเป็นบ้านก็เลยตอบแทนเป็นของขวัญธิปไตยนั่นเองเป็นกล่องของขวัญใจกล่องของขวัญธิปไตยจะประกอบไปด้วยใบแสดงเจตจำนงรูปรอเจ็ดธงสี่พิหลักนะไอ้สามอย่างเนี้ยนะครับ ท่านก็ไปวางบนโต๊ะนะสิ่งที่เพิ่มมาอีกสองอย่างคือสมุดทะเบียนบ้านแต่บ้านเรามีอยู่แต่ละบ้านมีอยู่แล้วนะและสัญลักษณ์ของศาสนาท่านนะเนี่ย แล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงมา พอส่งใบแสดงเจตจำนงมาครบสี่สิบล้านใบให้กับขบวนกู้ชาติพันตักสอง ซึ่งเป็นคณะกรรมการของพรรคสำเร็จบ้านนั่นแหละขบวนกู้ชาติพันตักสองก็นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศแล้วธนาคารชาติก็ต้องปฏิบัติตามก็คือออกเงินให้ไปก่อนไอ้หกร้อยที่เขาออกมาเนี่ย กับไอ้สาม กับไอ้วันละวันละวันละสิบบาท สิบปีเป็นสามหมื่นหกพันร้อยเนี่ยธนาคารชาติออกให้ก่อน ออกให้ประชาชนไปสามหมื่นหกพันอ่ะออกให้ไปก่อน ไปก็คือไปยังตำบลตำบลต่างๆก็จะมีเงินเข้ามา แล้วไอ้เงินที่มาถึงตำบลก็มาจ่ายคืนประชาชนคนละสามหมื่นที่ทำ ทำไอ้คลิปตอบแทนคุณแผ่นดินเนี่ย ที่ทำต่อกลางแจ้งอ่ะจะทำที่บ้านก็ได้ถ้าถ้าที่บ้านมีที่กลางแจ้งหรือไม่มีก็มาที่โรงเรียนที่สนามโรงเรียนทำแล้วบันทึกบันทึกเสร็จแล้วก็ ไอ้ประจำคีทั้งห้าก็จะเก็บเป็นหลักฐาน แล้วเวลาเงิน เก็บเป็นหลักฐานแล้วก็ส่งไปแสดงเจตลงไปขบวนกู้ชาติสองขบวนกู้ชาติสองนำสี่สิบล้านใบประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงธนาคารชาติก็ต้องส่งเงินมาให้พอส่งเงินมาให้ มันก็ส่งให้แทนประชาชนคนละสามหมื่นหก สามหมื่นหกก็ยังจ่ายคืนประชาชนที่ทำ ทำประกาศต่อแผ่นดินน่ะได้สามหมื่น คนหนึ่งได้สามหมื่น ส่วนหกพันก็จะคืนกลับมาด้วย ไอ้หกพันท่านก็ไปแบ่งให้กับคนที่จ่ายเงินท่านก่อนหกร้อยอ่ะ อ่าท่านได้สักสองพันอยู่อยู่ได้สองพันอีกสี่พันให้ให้นั้นไปซะนะอย่างเงี้ย อยู่ๆท่านได้สองพันอ่ะไม่ต้องจ่ายหกร้อยได้สองพันผมก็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 สมเหตุสมผลนะไอ้คนมาลงทุนมันมีความเสี่ยงอ่ะก็ให้ไปเลยเขาจะได้เอาเงินมาให้มันง่ายๆอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นคนที่เอาเงินมาให้คือหนึ่งพวกที่มีเงินฝากอยู่ในธนาคารกินดอกเบี้ยไม่เอาละ สองพวกกองทุนต่างๆก็มาสามพวกเล่นหุ้นก็มาสี่พวกนักลงทุนอื่นก็จะมาที่นี่เลย นะเป็นอย่างนี้นะฮะอ่าเห็นภาพนะฮะ ถ้าไม่มีพวกนี้ล่ะพวกไหนอีก เงินค้างท่อในอบตก็มีเก็บไว้ทำไมก็มาที่นี่อบตก็มาลงทุนที่นี่ครับก็ทำได้เหมือนกันอบตนะอย่างเงี้ยมาปุ๊บก็คืนกลับไปก็ได้อบตเงี้ยนะ แล้วก็พวกไหนอีก พวกเงินกู้ออนไลน์ก็ได้ท่านซื้อเองทำเองก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องแบ่งให้ใครท่านก็ได้หกพันเต็มๆอ่าอย่างเงี้ยนะฮะเห็นภาพนะเอาละ เห็นภาพแล้วเนี่ยล่ะ นี่คือเทคนิคที่ทำให้ประชาชนอยู่ๆก็ มีเงินสามหมื่น อ่ามีเงินสามหมื่นเห็นไหม ไอ้หกร้อยนั่น ท่านได้สองพันสามหมื่นสองอ่ะ สามหมื่นสอง เราไปเทียบกับพรรคเพื่อไทยด้วยให้คนละหมื่น อันเป็นอันนั้นเป็นออกเป็นเหรียญเป็นโทเค็นอันนี้ไม่ใช่อันนี้ประชาชนทำเป็นใบ ใบแสดงเจตจำนงอ่ะส่งไปทุกคน ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เท่านั้นธนาคารชาติต้องจะมาจ่าย อันนี้คือการทำเงินครั้งแรกของประชาชนทำในระดับ ตำบล เงินเป็นแบบนี้ทุกคนได้สามหมื่นสอง ส่วนเงินในระยะที่สองเป็นเงินที่คนทุกคนจะได้หกล้านบาทระยะที่สามได้คนละยี่สิบล้านบาทอันนั้นจะตามมาทีหลัง ส่วนนี้หกล้านเนี่ย จะมาระยะประชิดประมาณไม่เกินสี่เดือนก็จะตามมา หลังจากทำการลิงก์ข้อมูลทั้งหมดทั้งหมด เตรียมตัวเป็น ซี บี ดี ซี เงินระบบใหม่แล้วนะ พอ ซี บี ดี ซี ลงตัวหมดแล้ว ระบบการค้าลงตัวเนี่ย แล้วเนี่ยนะภายในประเทศตกลงกันแล้วจะทำระบบการค้าใหม่ซึ่งระบบการค้าใหม่นี่คือประชาชนจะซื้อสินค้า เพราะเป็นมนุษย์ทองคำวินัยไงคือคือไอ้เงินหกล้านกับยี่สิบล้านที่ท่านจะได้ถ้าต้องสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย อันเนี้ยเงินเนี้ยสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยจึงจะได้หกล้าน ภายในประเทศนะ เป็นมนุษย์ทองคำวินัยภายในประเทศได้หกล้าน เป็นมนุษย์ทองคำวินัยต่างประเทศได้ยี่สิบล้านมันจะมีสอง สอง สองเลเวลสองระดับ ภายในประเทศก่อนทำภายในประเทศก่อนหกล้านดูซิว่าได้ไหมถ้าตกลงกันได้ ก็จะได้หกล้านอ่ะไม่น่าจะเกินสี่เดือนก็จะได้หกล้านแล้วเห็นไหมประชาชนได้เงินหกล้านแล้วแป๊บเดียว เออ แล้วเป็นเป็นวินัยสี่สิบปีไอ้วินัยสี่สิบปีนี่แหละทำให้มีเงินคืนหกล้านไป คืนอย่างไรไปดูรายละเอียดเทคนิคข้างข้างในแต่แจ้งให้ทราบว่าเงินมีสามระยะหนึ่งเงินในตำบลจะมาแบบนี้ได้คนละสามหมื่นสอง เงินใน ระดับชาติที่ได้คนละหกล้านก็จะทำให้คนแก่ที่ว่าล้นโลกเป็นภาระของคนรุ่นใหม่ก็จะไม่มีซึ่งประเทศอื่นยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยคนแก่ล้นโลกไงคนแก่เยอะแล้วก็กลายเป็นภาระของเด็กรุ่นใหม่และเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่มีรายได้ที่จะไปเลี้ยงดูคนแก่ในอนาคตมันเป็นปัญหาของโลกอยู่ขณะนี้แต่ที่ที่แก้ได้เรียบร้อยไงทุกคนมี หกล้านไงทุกคนมีหกล้านแล้วแล้วไม่ต้องรอแก่อายุหกสิบแล้วจึงมีไม่ต้อง มีเนี่ยภายในสี่เดือนเนี่ยบรรลุข้อตกลงปุ๊บได้หกล้านมาแล้วขึ้นอยู่กับหกล้านเนี่ยคุณจะไปเพิ่มมูลค่ามันระยะสี่สิบปีคุณ หกล้านกลายเป็นหกสิบล้านอ่ะ พอถึงสี่สิบปีเอ้ยผมทำได้ตั้งหกสิบล้านเห็นไหม หกล้านก็คือไม่ใช่ต้นทุนที่เอามา อันนี้กำไรอีกตั้งอีก อ่าห้าสิบสี่ล้านอ่ะเป็นกำไรที่ถ้าทำได้สมมติถ้าทำได้หกสิบล้านนะจากหกล้านเป็นหกสิบล้านทำได้สิบเท่า ท่านเห็นภาพไหมมูลค่ามันเพิ่มมาอย่างนั้นในระยะสี่สิบปี เช่นเดียวกันในระดับต่างประเทศเหมือนกันท่านเอามายี่สิบล้าน ถึงเวลาครบสี่สิบปีท่านได้ทำได้ตั้งสองร้อยล้านเห็นไหมครับเห็นความต่างไหมครับ อ่าแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ล่ะไม่มีทางทำไม่ได้ในระบบนี้ท่านเป็นมนุษย์วินัยไงท่านสัญญาเป็นมนุษย์ทองคำวินัยไอ้วินัยนั่นแหละท่านต้องทำถ้าไม่ทำท่านก็ถูกลิบไง ยี่สิบล้านถูกลิบถูกยึดท่านก็กลายเป็น อาญา เจอปัญหาอะไรเงี้ยไม่มีใครอยากเจอใช่ไหมเออไม่อยากเจอคุณก็ต้องไปทำตามวินัยไงคุณทำตามวินัยคุณก็มีเงินพอกพูนขึ้นเศรษฐกิจโตขึ้นประเทศไทยก็เป็นประเทศผู้คุมอำนาจเศรษฐกิจของโลกเราจึงเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ได้ก็ด้วยระบบการค้าใหม่ที่ใช้คาถาเศรษฐีพุทธโออากาสะซึ่งจะสร้างกลุ่มการค้าใหม่ที่เรียกว่าชาติกัลยาณมิตรนั่นเองทำการค้าขายแบบชาติกัลยาณมิตรมันต่างกับทุนนิยมไปติดต่อประเทศไหนเขาก็ยินดีทั้งนั้นแหละ เพราะเป็นชาติกัลยาณมิตรเข้าใจเห็นภาพอย่างรายละเอียดไปว่ากันอีกทีเอาละคลิปนี้ผมอธิบายเท่านี้คงเห็นภาพแล้วนะท่านที่เรียนรู้สูงท่านจะรู้ว่าโอ้ นี่มันมาตรฐานใหม่ของโลกเลยเนี่ยประเทศไทยเซ็ต ประเทศใหม่แบบนี้นี่คือประเทศไทยตัวจริง จะต้องไปเกี่ยวข้องกับโลกเป็นมาตรฐานใหม่มีบทบาทต่อโลกโลกอยู่ใน การอุ้มชูดูแลของประเทศไทยคนไทย ว้าว อันนี้แหละครับ ก็ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งรายละเอียดมีข้างใน แต่ตอนนี้ต้องอธิบาย concept ให้เห็นก่อนแล้วยิ่งชาวบ้านเข้าใจได้ยากเพราะนั้นก็ต้อง อธิบายแค่นี้พอคงเห็นภาพแล้วนะไอ้ไอ้หกล้านกับยี่สิบล้านเนี่ยประชาชนยังฟังงงๆอยู่แต่ไอ้ ตำบลเนี่ยมีเงินเข้าตำบลได้คนละสามหมื่นสองเนี่ยน่าจะเข้าใจได้นะคนในตำบลเพราะนั้นรีบตื่นด่วนคนในตำบล action นี้ก่อนทำนี้ก่อนนะ เดี๋ยวหกล้านยี่สิบล้านตามมาทีหลังเพราะนั้นทุกหมู่บ้านตื่นครับ ตื่นด่วนครับตอนนี้ เพราะนั้นสื่อทั้งหลาย ก็นำงานผมไปประกาศเลย นะเป็นสี่ประกาศเนี่ยหนึ่งประกาศมีโสดาบันธิปไตยเกิดขึ้นแล้วนะ สองประกาศยุบประเทศไทยตัวปลอมสาม ประกาศกู้ชาติด้วยขบวนกู้ชาติประตักสองอ่าสร้างราชธานีใหม่นะสาม ประกาศทำการเมืองระดับโลกโดยคนในหมู่บ้านตำบลเป็นการทำการเมืองระดับโลกโดยประชาชนทำเองไม่เกี่ยวกับรัฐบาลรัฐบาลเลยเห็นไหมไม่เกี่ยวกับพรรคก้าวไกลไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยไม่เกี่ยวแล้วพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยก็จะหายไปเองเพราะประชาชนมาทำการเมืองระดับโลกนะ อ่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องมีไม่ต้องอาศัยพวกรัฐบาลสองดุลมาทำไมฉันมีสามดุลฉันลุยประเทศเองลุยต่างประเทศเองเลยเข้าใจยังประชาชนเห็นยังคุณเห็นศักดิ์ศรีคุณไหม คุณมองเห็นตามผมไหมครับก็คงไม่เห็นก็ประชาชนทั่วไปฟังงงๆไม่เป็นไรก็เข้าดูรายละเอียดไปเรื่อยๆเดี๋ยวท่านจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยเองขอเชิญทุกท่านเดินเส้นทางอริยประเสริฐนี้ของแอดธรรมาธิปไตยผู้เป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พร้อมจะพาประชาชนปกครองตนเอง ขอให้ปฏิบัติตามแล้วกัน บัดนี้ถึงเวลา ยุครอสิบ ช่วงสกาววิไลจะเกิดขึ้นแล้วตามลิขิตของประเทศผมแอดธรรมาธิปไตย อาสา มาวางมาตรฐานใหม่นี้ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ